สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มโครงการสกูตเตอร์ไฟฟ้าสำหรับส่งเอกสารนะครับ ผมนายธารา บัวราชรหัสนักศึกษา 5731020076 แผนกวิชาช่างกลโรงงาน วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี
ผมนายธวัชชัย ขำเกิด รหัสประจำตัวนักศึกษา 5731020077 แผนกวิชาช่างกลโรงงาน วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี
ความเป็นมาของโครงการ ปัจจุบันหน่วยงานราชการได้เห็นความสำคัญในการรวบรวมและส่งเอกสารภายในสถานที่ราชการกันมากขึ้น หน่วยงานราชการส่วนใหญ่จะมีหน่วยงานหรือแผนกต่างๆ แล้วแต่ละหน่วยงานมีระยะทางที่ห่างไกลกันออกไป จำเป็นต้องมีการส่งเอกสารสำคัญกันอยู่เสมอ จึงทำให้เกิดความล่าช้าในการส่งเอกสาร ฉะนั้นคณะผู้จัดทำจึงมีแนวคิดที่จะสร้างสกูตเตอร์ไฟฟ้าสำหรับส่งเอกสาร เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกและประหยัดเวลาในการส่งเอกสารภายในหน่วยงานราชการ
ลำดับต่อไปนี่เป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ของสกูตเตอร์ไฟฟ้า นี่คือคันเร่งนะครับผม อันนี้เบรกซ้ายขวา อันนี้เป็นสวิตช์กุญแจ นี่เป็นเสียงแตรนะครับ ปุ่มกดแตรอยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟหน้า ครับผม ด้านนี้เป็นมอเตอร์ครับ มอเตอร์ในการขับเคลื่อน ต่อไปเป็นตัวชาร์จนะครับสำหรับตัวชาร์จ ในการชาร์จนะครับ เขี้ยวของเขาจะพอดีกันเราสามารถเสียบปุ๊บ แล้วหมุนล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียบไฟบ้านได้เลย
ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการใช้งานสกูตเตอร์ไฟฟ้าสำหรับส่งเอกสารนะครับ 1นะครับ บิดกุญแจ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นตัวบอกแบตนะครับ ว่าแบตเต็มหรือแบตหมดครับ นี่คือแบตเต็มสุดนะครับ จะไล่ลงมาเรื่อยครับ ถ้าอยู่ตรงสีแดงแสดงว่าแบตใกล้หมดนะครับ
ต่อไปเป็นการขับขี่นะครับ
ต่อ
การทดลองการขับขี่
พวกเรากลุ่มโครงการสกูตเตอร์ไฟฟ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ